ฮัลโหล สวัสดีนะคะ คุณผู้ดูที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่องของกิ๊กอีกครั้งหลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งคือไม่ได้หายไปไหนทุกคน เอาจริงๆก็คือท้องฟ้ามันขมุกขมัวมาหลายวันมากนะคะจนเราไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้อะมันมืดจนรู้สึกว่าแบบถ้าถ่ายไปแสงมันก็จะแปลกจะไม่ค่อยสวยจะไม่ค่อยตรงตามธรรมชาติเท่าไหร่ก็เลย พยายามเลือกวันที่ดีที่สุดซึ่งก็คือวันนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะนึกออกปะแต่ดีสุดแล้วในช่วงนี้นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาลองน้องคนนี้เลยค่ะ MEILINDA Mood Mellow Eye Palette นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาจะมีทั้งหมด 3 สีมั้งทุกคน 3 palette นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้มาเป็นเบอร์ 02 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อขอลองก่อนนะลองเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เราจะควักหรือว่าเราจะพักก่อนไปดูกันเลยจ้า เอาจริงๆในเรื่องของแพ็กเกจนะคะทุกคนเรามองว่าเป็นแพ็กเกจที่ทำออกมาได้ดีมากๆในระดับราคาเท่านี้อ่ะดูดิคือมันไม่ได้ดูก้องแก๊งกะหลงกงเลยนึกออกปะด้านหลังก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆ ครบถ้วนมากๆ เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวเราแกะเลย ด้านในนะคะ แกะออกมาเนี่ยก็จะมีถาดรองมาให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็จะพบกับตัวตลับ ซึ่งจริงๆตัวตลับเนี่ยก็ยังมีซีลมาให้อีก คือนี่คือแบบลดโลกร้อนหน่อยไหมรักโลกหน่อยไหมนิดนึงไม่ต้องซีลมาแล้วก็ได้นะ ถ้าจะใส่กล่องมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ติดนะ ถ้าเขาอยากจะซีลเพื่อความสบายใจก็แล้วแต่นะคะ แกะก่อนพี่สาว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ารายละเอียดต่างๆ ที่อยู่บนกล่องเมื่อสักครู่นี้จะหายไปไหมถ้าแกะกล่องแล้วทิ้งกล่องไปจะยังอยู่ไหมยังอยู่ครบถ้วนนะคะ เหมือนกันกับข้างนอกเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยอุ้ย น้ำหนักในการถือก็ทำมาได้ค่อนข้างดีค่ะเดี๋ยวเราลองไป swatch กันเลยดีกว่าจ้า ทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะ swatch เต็มไว้ให้หลังจากนี้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเลือกเป็นบางสีมา swatch ก่อนเนาะ เนื้อแบบแรกก็คือเนื้อแบบ matte นะที่เราจะ swatch ลงไปนะจ๊ะ ไม่แห้งขนาดนั้นมีความละมุนอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ก็แอบแห้งๆนิดนึงนะคะ สีถือว่าชัด อันนี้เป็นสีที่อ่อนที่สุดนะคะ ชัดขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างชัดเลย แล้วก็แบบต่อมานะคะก็คือเป็นอุ้ยทุกคนเล็บอุบาทมากโทษนะยังไม่ได้ทำเล็บใหม่ นี่นะคะ สีตรงกลางอันนี้จะเป็นสีที่มีความเป็น matte ที่ผสม glitter ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เนื้อมันอาจจะไม่ได้รวมตัวกันชัดเจน แต่ว่าเท่าที่เห็นได้เลยก็คือสีชัด อันต่อมาเดี๋ยวเราจะลองเป็นเนื้อ glitter ดีกว่าเนาะ เนื้อ glitter มีความ เป็นเกล็ดใหญ่ๆค่ะ แล้วก็แห้งๆก็แห้งจริงๆนะ รู้สึกว่าแอบแห้งเกินไป ปกติที่เราเคยใช้เนื้อ glitter แบบนี้ไม่ได้แห้งขนาดนี้นึกออกมา อันนี้แห้งๆ แล้วก็เป็นเกล็ดๆอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เนื้อสุดท้ายที่เห็นในนี้ก็มีความแห้งๆ ทั้งที่มันควรจะนุ่มได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่นุ่มเท่าไหร่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ นวลเนียนสวยมาก เป็นประมาณนี้แต่ละเนื้ออ่ะเดี๋ยวเราลองไปแต่งตากันเลยดีกว่าจ้า พี่สาวเอาตามตรงคือชอบ glitter เขาได้ความเกาหลีเกาหลีมากๆ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีอ่อนที่สุดก่อนนะคะร่วงเหมือนกันทุกคน ในการที่จะลองพื้นมันไปก่อน transition color ใดๆนะคะ มึงคือสีอ่อนที่สุดของเขาอะคือเท่าสีผิวกูเลย เราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้ในการที่จะเพิ่มมิติให้ดวงตาไปเล็กน้อย ให้มันแบบมีความแบบอ๋อ ทุกคนสีชัดมากๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยได้นะ มันไม่ได้เป็นก้อนนะคะ เราว่าเนื้อเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยอะ อย่าลืมพาไปที่ตาล่างด้วยนะคะ สีชัดเลยนะ คือมันอาจจะไม่ได้ทึบแสงขนาดนั้น แต่ว่าพอมาลงที่ตาจริงๆ เรามองว่าทำได้ค่อนข้างดีค่ะ คือสีขึ้นชัดเจนเลยบนตานะ เราอยากใช้สีเกือบๆจะแดงตุ่นๆตรงนี้นะคะ ในการที่จะกดเพิ่มเติมไปอีกนิดนึง อยากได้ความแบบว่าแดงๆตรงนี้นิดนึง นั่นแหละพี่สาว เฮ้ย ว่าแบบชัดเวอร์ สีชัดคือแบบชัดมาก ชัดไปแล้วมึง เราจะใช้สี glitter ที่เราชอบมากๆ คือสีตรงเนี้ยทุกคนชอบมากสวย เตะตาต้องใจอีฉันเหลือเกินนะคะ ใช้มือใช้นิ้วของเรานะคะ ปาดลงไปเลย มึงเกินไปไหม เกินไปมุ้ยว่าเกินไปแหละ เกินไปแล้วมึงลำบากกูแล้วทีนี้ เฮ้ยอยู่ใน palette มันดูเป็นชมพูชมพูใช่ไหมแล้วพอลงมาแล้วมันดูแบบอ้าวเหลืองไปไหนทองไปไหนงง ยังไงล่ะนั่ง blend กันอีกพี่สาว ใช้ไอ้แปรงหัวเดิมเมื่อกี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนนะคะ สี nude nude ตุ่นๆเมื่อกี้นี้เอามา blend เพิ่มเติมไปนะคะ อู้สวยนะพี่สาว ขอเพิ่มเติมด้วยสีแดงตรงกลางนี้ไปที่หางตานะคะ เอ้ยรู้สึกว่าสีนี้ร่วงกว่าปกติจะติดแปรงมาเยอะมากๆเลยนะ มีความน่ากลัวอยู่เล็กน้อยมึงไม่น้อย แดงเลยน่ากลัวเลย พี่สาวเบามือ เบามือด้วยหญิง ชัดมากไม่คิดว่าชัดขนาดนี้ มึงว่าชัดไป ทุกคนแอบไปแต่งตาล่างเพิ่มมานะคะ โดยการใช้สีแดงตรงกลางเนี่ยแหละที่หางตานะคะ ลงมาตรงถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตรงกลางตาเนี่ยเราใช้สีนี้ในการที่จะเน้นไปเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ตรงหัวตารวมถึงตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตาบนแอบเพิ่มสีแดงนะคะ สีแดงตรงกลางนี่แหละ ลงไปตรงเนี้ยนิดนึงให้มันแบบว่ามีมิติเพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นัวๆมันไป เท่าที่เราสังเกตได้คือ glitter เขาทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ คือมันอาจจะมีความแห้งๆในตัวเนื้อ แต่ว่าพอไปลงกับผิวแล้วกับตาแล้วมันก็เกาะตาค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้ร่วงกราวขนาดนั้น เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแต่งข้างนึง แล้วก็ไปแต่งหน้าให้ครบ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูสรุปกันจ้า เสร็จแล้วนะคะ finish look ของวันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยจ้า หลังจากที่เราใช้น้องคนนี้ไปได้สักพักหนึ่งนะคะทุกคน เราก็สามารถที่จะสรุปสั้นๆ ให้ได้ใจความสำหรับน้องคนนี้ได้ว่า น้องเขาเป็น palette ตาที่สีชัดค่ะ ชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลงไปเลย แต่ว่าก็สามารถที่จะ build เพิ่มได้ คืออยากได้สีที่ชัดกว่านั้นไปอีก ก็สามารถที่จะ build ได้ แล้วก็ตัวเนื้อค่อนข้างดีค่ะ ทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer สามารถที่จะ blend ได้ ไม่เป็นก้อน ไม่เป็นปื้น ไม่ได้เกาะอยู่ตรงนั้น แล้วก็กรังอยู่ตรงนั้น เราสามารถที่จะ blend ออกให้มันฟุ้งได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเนื้ออาจจะมีการ fall out บ้าง แต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น ที่ต้องชมเลยคือ glitter ค่ะ คือ glitter เม็ดใหญ่ก็จริงนะทุกคน ตัวเนื้อมันอาจจะรู้สึกว่ามีความแบบแห้งๆ ไม่ได้นุ่ม ไม่ได้ละมุนขนาดนั้น แต่ว่าพอมาทาที่ตาจริงๆอะค่ะ รู้สึกได้เลยว่าเขาติดตาเราแน่นมากๆ คือมันจะไม่ค่อยร่วงลงมาตรงเนี้ย ปกติถ้าสมมติว่าเป็น glitter เม็ดใหญ่จัดๆอะมันจะร่วงมาติดตรงนี้ใช่ปะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือไม่เป็นเลยนะคะ คือเขาเกาะตรงนั้นเลย แม้ว่าจะใช้แปรงก็เกาะนะ อย่างเช่นตาล่างจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้แบบร่วงลงมาเนาะ ปกติถ้าใช้แปรงกับ glitter ที่เม็ดใหญ่มากๆอะค่ะ มันอาจจะมีปัญหาว่ามันร่วงนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ร่วงอะทุกคนถือว่าทำ glitter ออกมาได้ดีถึงดีมากๆ เราก็ชอบมากๆ เพราะเราเป็นคนชอบอะไรที่แบบที่มันตะโกนอะ glitter ที่มันแบบตะโกนออกมาว่าแบบกูทา glitter ทุกคน นี่เป็นไง ดูความ เห็นปะความ glitter ตะโกนอะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องชมคือเรื่องโทนสีที่เขาจัดมานะ เราไม่ชัวร์ว่า palette อื่นเป็นยังไงนะคะ จริงๆเราแอบอยากได้ palette เบอร์ 01 ของเขา แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีโทนนั้นเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะ แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าก็มีเยอะแล้ว แต่ว่าพอมาใช้จริงๆก็เฮ้ย สวยก็สวยอยู่ดี พี่สาวฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปกันที่คำเคลมของเขาเลยดีกว่า ซึ่งคำเคลมของเขาบอกตามตรงว่าหายากมาก และเท่าที่หาได้ก็คือสั้นมาก สั้นเท่าหางอึ่งคุณพี่ เขาบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็น Eyeshadow Palette Warm Tone แสนละมุนอบอุ่นหัวใจ โทนสีน้ำตาลคัดสรรมาเพื่อขับเน้นสีผิวสาวไทย แต่งได้ทุกโอกาสคุ้มค่าทั้ง 9 ช่องสีในตลับ ซึ่งทั้ง 3 สีนะคะ ทั้งเบอร์ 01 02 แล้วก็ 03 เท่าที่เราดูจาก swatch เขาเรารู้สึกว่าเป็นสีที่ใช้ง่ายทั้งหมดเลย ไม่ได้มีอันไหนที่รู้สึกว่ากูใจไปไหนวะอะไรเงี้ย ไม่ได้แฟนซีขนาดนั้น ค่อนข้างที่จะเหมาะกับผิวคนไทยจริงๆ แล้วก็ทุกๆ สีในทุกๆ palette ของเขาเลยดูใช้ง่ายค่ะ สามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆวัน ที่เห็นอีกอย่างหนึ่งเราต้องชมคือโทนสีที่เขาเลือกมาไว้ใน palette อะมันเป็นสีที่ใช้ได้จริงในทุกๆช่องอะค่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่ามีอันไหนที่มันแบบกูใช้เป็นไหนวะอะไรเงี้ย คือมันดูใช้ได้จริงหมดเลยทุกอันนะทุกคนนึกออกปะ palette เดียวเนี่ยตอบโจทย์ในทุกๆวันของเราได้เลยวันไหนที่อาจจะแบบไม่ได้ต้องการความ shimmer ขนาดนั้นสี matte ก็มีครบค่ะ อยากจะใช้สี matte อย่างเดียวก็ย่อมได้ หรืออยากจะรวมกับ glitter ไปด้วยก็ย่อมได้ เป็น palette ที่ค่อนข้างคุ้มค่า คุ้มราคาใช้ได้จริงทุกๆสี แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในทุกๆวันนะคะ ติ๊กถูกให้เลยจ้า ส่วนในเรื่องเนื้อเนี่ยเขาเคลมไม่ค่อยเยอะเขาบอกว่าเป็นเนื้ออายแชโดว์นุ่มละมุนติดทนนะคะ ส่วนตัวเรามองว่ามันไม่ได้นุ่มขนาดนั้นไม่ได้นุ่มละมุนจนทาไปแล้วมันฟินอะแต่ว่ามันก็มีความนุ่มมีความละมุนในตัวเนื้อ อาจจะไม่ได้แบบว่าโอยนุ่มนิ่มละมุนเหมือนบีบช็อกโกแลตอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อเขาก็ไม่ได้แห้งแกร่งเป็นแป้งอะไรขนาดนั้น ทุกคนถือว่าทำเนื้อออกมาได้ค่อนข้างดีถึงดีมากๆในราคาเท่านี้นะคะ ส่วนเรื่องความติดทนเดี๋ยวเราจะดูระหว่างวันให้อีกทีนะคะ ว่าจะติดทนมากมายแค่ไหนเนาะแต่นี้ก็ผ่านมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ยังอยู่ดีนะคะ ไม่ได้หลุดไปไหนนึกออกปะมันเป็นอายแชโดว์เนาะแต่เดี๋ยวเราจะดูระหว่างวันให้นะจ๊ะ สรุปนะคะถ้าถามว่าเมื่อขอลองก่อนนะลองเจ้าตัวนี้ไปแล้วเราจะควักหรือว่าเราจะพักก่อนราคาเต็มของน้องคนนี้นะคะอยู่ที่ 349 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 279 บาทคำถามคือ รออะไรพี่สาว เหมาะกับยุคนี้สุดๆค่ะ ยุคที่เอาตังค์ไปเติมน้ำมันหมดแซว ไม่เหลือแซวนึกออกมาก็แบบอยากจะได้ palette ตาสักหนึ่งอันแต่ว่ายังไงเจียดเงินที่มีไปเติมน้ำมันหมดแซวพี่สาวเอาจริงๆมันเหมาะมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ คือเราเทียบกับความคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ palette นี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆในราคาที่แบบไม่ถึง 300 หรือว่าราคาเต็มก็คือ 350 บาทอะนึกออกไหมแถวนึงอยากได้สีที่แบบโทน nude nude เนื้อเนื้อก็ได้ อีกแถวนึงก็จะได้สีความโทนแดงๆ อันนี้ก็จะมีความน้ำตาลน้ำตาลตุ่นๆเนาะคือถ้าสมมติว่าใครคิดไม่ออกว่าจะเอาสีไหนดี palette ไหนดีอะไรเงี้ยเรามองว่าสีเบอร์ 02อะ palette เนี้ยสามารถที่จะ create ได้หลายลุคมากๆสำหรับเราเรามองรู้สึกว่าเราน่าจะเล่นกับเขาได้เยอะมากๆ มากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่านะลูกตาก็มีแค่สองข้างนึกออกไหมตามีอยู่คู่เดียวก็เลยทำให้เพื่อนๆดูได้แค่ลุคเดียวนะคะ แต่จริงๆจากที่เราดูอ่ะมันน่าจะทำได้หลายลุคมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ลุคธรรมดา normal normal ไปจนถึงแบบออกงานก็สามารถทำได้ glitter คือจึ้ง สี matte คือนวลเนียน เอาจริงๆ คำถามคือเนื้อดีในเลเวลนี้ สีชัดในเลเวลนี้ โทนสีสวยแบบนี้ คุณพี่รออะไร 300 บาท ไปซื้อ ครบถ้วนใน1 palette คือครบถ้วนตอบโจทย์แล้วค่ะ ปกติเราเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันกับการแต่งตามากๆ แล้วก็ palette หนึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพอ คือจะต้องเติมหยิบ palette อื่นมาเติมอะไรเงี้ย แต่ว่า palette เนี้ยทั้ง 9 สีอะคือครบถ้วนอะไม่จำเป็นจะต้องเอาอันอื่นมาเติมแล้ว ก็ย่อมได้นึกออกไหมคือพอแล้ว 9 สีพอแล้วนึกออกไหมกูใช้ไม่ครบด้วยทุกคนใช้แค่แบบ 4-5 สีก็คือพอแล้วอะไรเงี้ย ราคา 300 บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยจ้ะ ถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปหาดูได้นะจ๊ะ ลอง search ไปได้เลยทั้ง Facebook ทั้ง Instagram หรือแม้กระทั่ง Official Store ของเขาก็มีอยู่ที่ Shopee นะคะ ลอง search ไปใน Google ก็ได้นะคะว่า Meilinda นะจ๊ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูระหว่างวันเลยดีกว่าจ้า ผ่านไปแล้ว 7 ชั่วโมงค่ะ เป็น 7 ชั่วโมงที่เราอยู่ในห้องอุณหภูมิปกติเนาะ ในกล้องน่าจะเห็นชัดนะทุกคนว่ามันเริ่มที่จะมีความมันบริเวณหนังตาแล้วไหลตามความมันของใบหน้าอยู่พอสมควรค่ะ แต่ว่าถามว่ายังสวยอยู่ไหมก็ยังโอเคอยู่มากๆเนาะ ส่วนตัวรู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะติดทนแล้วก็ทำได้ดีนะคะ พวก glitter อะไรเงี้ยไม่หลุดนะทุกคน นอกจากว่าเราเอามือไปป้ายเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะหลุดนะคะ โดยรวมเรามองว่าเขาทำเรื่องความติดทนได้ค่อนข้างดีค่ะ อาจจะมีปัญหานิดนึง ซึ่งเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วก็คือตรงเนี้ยเราจะเป็นคนที่มันตรงช่วงนี้แล้วก็มีน้ำตาอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีความไหลๆเป็นก้อนๆอยู่บ้าง ก็พยายามเช็ดออกเอาระหว่างวันนะคะ ซึ่งส่วนตัวเรามองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมจากนี้แล้วนะคะเท่านี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วค่ะ ถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาดูได้นะจ๊ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเรายังติดคอนเทนต์ไหนๆที่ยังไม่ได้ทำให้เพื่อนก็คือรอก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยมากแล้วมันขมุกขมัวมากบางคอนเทนต์ที่จำเป็นที่จะต้องเห็นสีให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยก็ทำให้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะคะ ให้ฟ้าฝนมันเป็นใจมากกว่านี้เราก็จะทำคลิปให้เพื่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรนะคะ พิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ